ไอ้เบ๊นเอ้ยกูขอตัว
ขอให้เลิกบุหรี่เหรอ
ขอตัวหนึ่ง
ตอนนั้นเริ่มจากถ่ายเล่นๆครับ และอาม่านั่งอยู่เหงาก็เลยจับอาม่ามาถ่ายครับ คนเลยแชร์ต่อกันไป ลูกค้าเข้าชิ้นแรกคือหลังจากเปิดเพจได้ยอดประมาณแค่10,000ไลค์ฮะ คิดในใจตอนนั้นคิดว่า1,000นี่หรูนะเขาโทรมาเขาบอกว่า คุณเบ๊นคะ 20,000 ไหวไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาละนี่แหละกูต้องจับอาม่ามาหากินแล้ว
บอกมันกูรักมันเสมอนะ แล้วมึงจะอยู่ทำอะไรถึง100 ปี
ตอนอาม่าเสีย feel เดียวกับนักร้องนำแยกวงครับ จากอาม่าเสียผมมีหลงระเริงไปช่วงปี2ปี ไปเล่นกับพริตตี้เยอะครับ งานขาวๆหายหมดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ธนาคารค่ายโทรศัพท์ ตอนนั้นก็คิดจะปิดเพจไปทำอย่างอื่นนะ สวัสดีครับเบ๊นอาปาเช่ครับผม
ตอนนี้ผู้ติดตามในเพจเท่าไหร่แล้ว
ถ้าในเพจเป็นหลักอยู่ที่ประมาณ1,800,000 กว่าครับผมตามอาม่าก็1,800,000 กว่าครับตามผมไม่ถึง100ฮะ <laughs> มี2อย่างหยิบโทรศัพท์แล้วก็เช็ค Facebook เช็คข่าวแต่สำคัญคือผมจะเช็คข่าวก่อนผมจะดูว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยผมจะตามข่าวทุกวันเป็นคนชอบอ่านข่าวด้วยความที่ทำอาชีพนี้ด้วยฮะก็จะได้ทันโลกทันกระแสตลอดฮะหลังจากนั้นพูดจริงนะฮะ ก็ขี้ขี้ขี้ฮะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ช่อง9ฮะตอนนั้นชื่อรายการว่ายังเก่าฮะไปสัมภาษณ์ผู้สูงอายุโอ้ยจะทำได้70กว่าเทปนะ70กว่าเทปสุดท้ายก็คือเป็นหลายปี 3-4 ปีแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ชอบรายการนี้มากแต่ถ้าออกรายการครั้งแรกๆจริงๆนะก็ต้องขอบคุณสมัย Workpoint ฮะเพราะสมัย Workpoint ผมทำเป็นครีเอทีฟแล้วข้างๆสตูเนี่ยมันจะมีสตูอยู่ผมจะพยายามไปครูพักรักจำไปยืนเกาะแกะแม่งขาดตัวนั้นขาดตัวนี้ก็เฮ้ยได้นะครับไปยืนโง่ๆอะไรเงี้ยมันนั่นคือการเห็นการถ่ายทำครั้งแรกแล้วก็เอาการถ่ายทำนั้นมาประยุกต์ทำเพจเราเองฮะผมก็เลยบอกเสมอว่าที่ Workpoint คือโรงเรียนหลังแรกบ้านหลังแรก เพจครั้งแรก24 มิถุนายนที่จะถึงนี้ปี 2567 ครบรอบ 10 ปีพอดีครับตอนนั้นเริ่มจากถ่ายเล่นๆครับตอนนั้น 10 ปีที่แล้วมันไม่มีคนทำฮะในโซเชียลไม่มีเลยเรียกว่าผมเป็นรุ่นที่ 2 ต่อจากพวกเดอะสกาเฟสเฟ่ และอาม่านั่งอยู่เหงาก็เลยจับอาม่ามาถ่ายครับคือพูดตรงๆฮะ ไม่ผ่านโปรจาก Workpoint ครับ ไม่มีอะไรทำครับคลิปแรกเลยนะครับมันคือคลิปที่เอาคนแก่มาถ่ายเล่นแล้วถ่ายลงเฟซให้ญาติๆดูฮะแต่ว่าดันเปิด public ครับจากที่ญาติๆดูเนี่ยกลายเป็นคนชอบฮะเพราะมันไม่เคยมีมาก่อนคลิปแรกวันนั้นนะฮะก็คือคลิปช่วง31 พฤษภาคมเราถ่ายวันงดสูบบุหรี่โลกครับก่อนเปิดเพจด้วยเราถ่ายลงเฟซส่วนตัวคลิปนั้นก็คือคลิปที่ให้อาม่าผมนั่งสูบบุหรี่ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะนั่งสูบบุหรี่แล้วอาม่าบอกเบนซ์กูขอเถอะวะขอให้เลิกเหรอขอตัวหนึ่ง เป็นมุกตลกที่เล่นแล้วแปลกแต่พอคนแก่เล่นแล้วแม่งขำเพราะอาม่าถ่ายหลายเทคกูขอตัวกว่าจะเล่นได้คนเลยชอบครับ
ไอ้แม่นายกูขอตัวหนึ่ง
ไม่ใช่เดี๋ยวพอเดี๋ยวเพนสกิดปุ๊บพูดเลยนะสกิดปุ๊บพูดนะโอเคแบงค์เข้าไปหนึ่ง
ไอ้แม่นาย
ยังไม่
ไอ้แม่นายกูขอตัว
ขอให้เลิกบุหรี่เหรอ
กูขอตัวหนึ่ง
คลิปนั้นเนี่ยลง Facebook ส่วนตัวเนี่ยไลค์เป็นหมื่นฮะก็เลยเฮ้ยทำไมมาวะเลยถ่ายคลิป2คลิป2ก็คือ อาม่าบอกว่า สมัยสาวๆกูไม่เคยนั่งรถเมล์เลย
แม่เลยเมื่อสาวๆน้ามาไม่เคยนั่งรถเมล์เลยนะ
จะคุยว่ารวยใช่ไหมล่ะ
รวยอะไรกูยืนมาตลอดเลย เฮ้ยกูอาจเจ็บใจชิบหาย
ก็เนี่ยเป็นมุกที่แบบคนแก่เล่นละขำพอคลิป2คลิป3ปล่อยไป เริ่มมาเว้ยคนเลยแชร์ต่อกันไปผมเลยรู้สึกว่าเอาละนี่แหละกูต้องจับอาม่ามาหากินแล้ว
กูว่าฝากมึงบอกอาคงได้ไหม
ครับเดี๋ยว
บอกวันทีว่ากูคิดถึงบอกมันกูรักมันเสมอนะ
ครับ
ชายกูคนโตอาทิตย์ก่อนมาหากูขับรถมานะ กูน้ำตาไหลเลยนะ
น้ำตาไหลนี่ดีใจเหรอ
ดีใจที่อะไรมันมาเหยียบตีนกูขาบวมตุยเลย
ลูกค้าเข้าชิ้นแรกคือหลังจากเปิดเพจได้ยอดประมาณแค่10,000ไลค์ฮะงานแรกที่เข้าผมจำได้เลยต้องขอบคุณด้วยนะครับ ไวตามิลครับให้ถ่ายรูปครับ
เป็นยังไงตอนนั้น
เขาเอเจนซี่ติดต่อมาฮะเอเจนซี่นี้ขอบคุณครับทุกวันนี้ทำงานอยู่เลยครับโอกิวีฮะโอกิวีเอเจนซี่ที่เรารักมากติดต่อมาให้ถ่ายรูปลงรูปหามากครับคิดในใจตอนนั้นคิดว่า1,000นี่หรูนะถ่ายรูปอะถ่ายรูปถือกล่องนมอะ1,000หรูแล้ว เขาโทรมาเขาบอกว่า คุณเบนคะ 20,000 ไหวไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้เสร็จแล้วเราก็ วางฟอร์มฮะถ้าตอบได้เลยเนี่ยมาดูนะ ก็พอไหวนะฮะก็พอไหวแต่ในใจคือ นี่แหละทางของกูละ <laughs> แล้วหลังจากนั้นที่ถ่ายเนี่ยพอเริ่มแบ่งเงินกับอาม่าปุ๊บอาม่าบอกโอ้โห <laughs> ไม่อาม่าสิ่งที่ดีคืออาม่ารู้สึกมีคุณค่าตัวเองนั่นแหละหลังจากนั้นก็ทำมาตลอดจนอาม่าเสียปีนี้ปีที่6ละเร็วไหมฮะ ตอนอาม่าเสีย feel เดียวกับนักร้องนำแยกวงครับมันคือวงที่แตกแล้วเราไม่ได้เตรียมการมาก่อนแต่เราก็ไม่ได้เอามาหากินอยู่แล้วเรียกว่าเราถ่ายคู่กันตอนนั้นก็คิดจะปิดเพจไปทำอย่างอื่นนะแต่แฟนเพจดีมากแฟนเพจนิสัยดีมากแฟนเพจบอกเฮ้ยทำต่อเลยเพราะว่าไม่ได้แยกวงอันนี้คือจนอาม่าสิ้นอายุไขดูแลด้วยดีตลอดเดี๋ยวจะติดตามต่อแล้วแฟนเพจทั้งหลายแหล่ก็ติดตามต่อจริงกากอาม่าก็กลายเป็นวัยครอบครัวอาม่าเสียได้3 เดือนผมก็มีลูกตอนนี้มีลูก2 คนมีอะไรเงี้ยเป็นวัยครอบครัวแทนเป็นไลฟ์สไตล์มีแมนยูมีอะไรเงี้ย เพจเบ๊นอาปาเช่จากเมื่อก่อนเป็นเพจอาม่ากับหลานตอนนี้เป็นเพจไลฟ์สไตล์ไปแล้วฮะ
โอ้โหเจ็บมือ
ตอนนี้ผมชอบตัวเองมากเลยนะพูดตรงนะผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่มาเงี้ย10 ปีเนี่ยไม่เคยได้รับรางวัลหาเหวเลย เวลาเขามีการจัดรางวัลของ สถาบันนั้นสถาบันนี้ influ ท่องเที่ยว influ ผี influ สายกินผมทำทุกอย่างเลย
อืม
ผมพยายามเป็นเป็ดผมชอบนะเพราะว่างานผมหลักๆอ่ะเดี๋ยวมีไปสโมสรฟุตบอลไปแมนยูเดี๋ยวมีไปปปส.ไปบรรยายสรรพากรไปจับหวยไปรีวิวโรงพักคือผมชอบในการอยู่เงี้ยมันทำให้ผมได้เจออะไรเยอะดีมีทุกเรื่องเลยสากกะเบือยันเรือรบโคตรมันแต่ก็ต้องยอมรับหลังจากอาม่าเสียผมมีหลงระเริงไปช่วงปี2
อืม
ปี
อืม
ไปเล่นกับพิตตี้เยอะครับ
อ๋อ
ข้อดีคือเรารู้สึกว่ายอดไลค์มันเยอะเฮ้ยลงรูปพิตตี้ยอดไลค์เยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ข้อเสียที่เห็นด้วยเห็นเลยก็คืองานขาวๆหายหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆแบรนด์ธนาคารค่ายโทรศัพท์อะไรเงี้ยหายหมดสิ่งที่เข้ามาเป็นแอลกอฮอล์
อ่า อืม
เว็บพนันมาแต่ไม่เคยรับเว็บนะแอลกอฮอล์เว็บพนันยาสมรรถภาพทางเพศเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ตัวเราแล้วไม่ใช่ position ที่เราวางแล้ว
อืม
ก็เลยเปลี่ยนตัวเองมาเกือบปีตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้วฮะ มีลูกครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็นพ่อเขาแล้ววะ ลูกครั้งแรกเนี่ยโอ้โห ดีใจมากรู้สึกเสียดายอย่างเดียวคือน่าจะมีเร็วกว่านี้เพราะผมอยากมีลูกแต่อายุ20แล้วแต่ว่าช้าไป
อืม
6-7 ปี
อืม
อยากมีลูกเป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้ลูกชาย2 คนสมใจที่หวังไว้เลย แจ๋วมาก
เชิญค่ะเชิญบนเวทีเลยนะคะ มายืนด้านหลังลูกๆเลยนะคะ
โคตรยิ่งใหญ่ครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะอยู่ไปในพรุ่งนี้เพื่ออะไรมันทำให้ชีวิตเรามีความหมายขึ้นเยอะจากบางวันเนี่ยคนเราต้องเคยท้อเคยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่มีลูกอาจจะนะบางทีแม่งดูข่าวเยอะข่าวเตาถ่านข่าวนู่นข่าวนี้อยู่ไปทำไมวะแต่พอมีลูกแล้วเนี่ยมันรู้ว่าเราต้องทำเพื่อใครแล้วก็อยู่เพื่ออะไร เนี่ยความยิ่งใหญ่ของความเป็นพ่อ อยากให้เขามีความสุข ทำตอนนี้ให้ทำคอนเทนต์สาวๆบอกได้เลยสบายมากผมอยู่กับพิตตี้มา5 ปีอะไรเงี้ยทำงานรายการอะไรเงี้ย ไอสิ่งที่คิดคือลูกเริ่มโตขึ้นแล้ว
อืม
แล้วทีนี้ในโรงเรียนในอะไรเงี้ยเด็กมันเล่นโซเชียลหมดเงี้ยผมอยากให้ลูกภูมิใจมากกว่าที่จะถามว่าเฮ้ยเมื่อวานพ่อมึงถ่ายกับผู้หญิงอะไรเงี้ย แต่กับอีกแบบหนึ่งคืออันแรกอันนี้ขอยกตัวอย่างนะที่เฟี้ยวๆเลย ลูกเรียนอยู่อนุบาลเด่นล่าฮะ
อืม
ตอนกลางวันเขาจะเปิดพวก Wheels on the Bus Baby Shark ให้เด็กๆดูอย่างเงี้ยไอสิ่งที่เท่คือผมไปรีวิวโรงเรียนเด่นล่าเพชรเกษม แล้วคลิปเสร็จเขาก็ลงอะไรเสร็จปุ๊บ วันนั้นลูกกลับมาบ้านแล้วบอกว่าป๊าป๊าวันนี้ตอนเที่ยงโรงเรียนเปิดคลิปป๊าป๊าทั้งโรงเรียนเลยนะแล้วโน่บอกเพื่อนอะว่าเนี่ยป๊าป๊าเรา โหแม่งโคตรเท่เลย อันเนี้ยภูมิใจกว่าดีกว่าที่บอกว่าป๊าป๊านายอยู่กับผู้หญิงนมใหญ่เยอะอะไรเงี้ย เมื่อก่อนมันก็ฮาดีแต่ตอนเนี้ยดูแล้วโหแม่งลูกภูมิใจอะ
อืม
สำคัญเลยคือ ต้องเป็นตัวเองครับผมตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ที่เป็นหลานอาม่าวันนั้นยันวันนี้ไม่เคยไปลอกไม่เคยไปอะไรใครใช้ไอเดียตัวเองใช้อะไรเงี้ยความกวนตีนความอะไรของเราเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่ต้องฝืนในการทำเพจทุกวันไม่เคยฝืนไม่เคยรู้สึกว่าจะได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็เลยคิดอะไรสนุกสนุกทุกวันระหว่างขับรถผมเห็นอะไรข้างทางเงี้ยผมก็เล่นได้หมดเล่นได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำให้ยืนระยะได้ยาวผมคิดว่าเป็นตัวเองครับแล้วความเป็นตัวเองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะจากไม่มีลูกจนมีลูกโตไปพร้อมๆกับแฟนเพจโตไปด้วยกันการรับงานการพูดจาการอะไรเงี้ยก็โตขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเหมือนเราโตไปด้วยกันเลยผมว่าทำอะไรก็ขอให้ทำแล้วมีความสุขฮะเพราะถ้าทำแล้วมีความสุขมันจะไม่ต้องฝืนครับแล้วก็มันสามารถทำได้เรื่อยๆสนุกกับมันไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ใช่ตัวเองอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าฝืนแล้วพรุ่งนี้ทำอะไรดีวะเอาอะไรลงดีวะจะโพสอะไรดีวะมันจะรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับมันเมื่อไหร่ที่มีความสุขกับมันแล้วทำให้ดีทำเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเงินรายได้มันจะตามมาเองฮะไม่เคยมีใครว่าผมเปลี่ยนไปแล้วผมคิดว่าผมไม่ใช่คนดังแต่พอได้ตั้งแต่วันนั้นถึง1 ล้านแรกอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเว้ยเราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดีเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีหรือว่าเป็นบล็อกเกอร์ที่ดีในการที่ นำเสนออะไรแต่ละอย่างเพราะตอนหลังเนี่ยยิ่งโตเนี่ยยิ่งรู้แล้วว่าเด็กสมัยนี้ค่อนข้างเชื่อคนพวกนี้บางครั้งไม่เชื่อพ่อแม่เหมือนลูกผมเงี้ยบอกเขาว่าอย่าเล่น iPad เยอะอย่าอะไรเขาไม่ฟังนะเขาไปฟังแป้งซีบิงไปฟังบี้เดอะสกาเงี้ย เราก็เลยคิดว่าต้องนำเสนอสิ่งดีๆให้กับสังคม